ร่างทองของเราค่ะพี่บอยตอนนี้
<laughs> ความจริงก็ไม่ได้เป็นร่างทองอะไรครับ แต่ก็เป็นอะไรที่แบบเราก็ลองพยายามทำดู
เออ อืม
เป็นร่างที่ดีที่สุดก็แล้วกันเท่าที่ผมเคยมีมา
แต่ว่าอันนี้เห็นบอกว่าเอาน้ำหนักขึ้นมาด้วยตอนนี้
ใช่ครับคือก่อนหน้านี้
ทำไมฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเอาลงมาครับ
เออ
ลงมา สิบเอ็ด โลครับ
เออ
เพื่อให้ได้ คือความจริงแล้วอ่ะไม่ได้ทำเพื่อโปรเจกต์อะไรเลย เพราะมีคนมาถามเยอะว่า
เออ
จะเล่นหนังเล่นละครหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือไม่ได้เกี่ยวเลยก็คือแค่ว่ามันมีช่วงว่างจากที่ว่าไม่มีการถ่ายทำละครหรือภาพยนตร์อยู่ประมาณสามเดือน
เออ อืม
ก็เลย
ซะหน่อย
ก็เลยซะหน่อย
เออ
ส่วนการสนองนี้ตัวเอง
เออ
ใช่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยพยายามแล้วมาสองรอบ
ฮะ
แต่
แต่มันไม่ได้เท่านี้เลย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยพอพยายามจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยหน้ามัน คือต้องมันปฏิมันมันมันห้ามยากที่ว่าถ้าเราจะลดไขมันเนี่ยหน้ามันจะไปด้วย
อ๋อ
แล้วที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเคยทำสองครั้งแล้ว พอลดถึงจุดหนึ่งเนี่ยหน้าไปก่อน
อ๋อ
มัน
ซึ่งใช่
หน้านำ
ใช่ซึ่งเราถ่ายละครนะพอถ่ายละครปุ๊บเราก็
อืม
ไม่ได้อะคือมันมันผอมไปกว่านั้นไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อ
อย่างรอบนี้มันยากแค่ไหนพี่บอย
รอบนี้มันว่างไงมันว่างยาวสามเดือนก่อนเปิดเรื่องนี้ ก็เลยอ่ะจัดเลย
อ่า ทำหน้าก่อน
ทำระหว่างนี้ก็คือบิวบิวกล้ามไปด้วยทำหน้าไปด้วย
เออ เออ ไปด้วย
ใช่
<laughs> เพราะรู้แล้วมันมีปัญหาตรงไหน
จริง ใช่เพราะว่าเอาจริงๆคือมันต้องมันต้องช่วย
เออ
เพราะว่าคือแบบ ก็คือง่ายๆอ่ะพอไขมันเราออกไปอ่ะที่หน้ามันก็มีไขมันใช่ไหมมันก็ไปด้วย
เออ เออ
เราก็ต้องเติมหน้าเราด้วยจ้ะ
ไปนี่หมายถึงริ้วรอยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
มันมันผอมเกิน
มันออกมันออกไปมันก็ผอมไงใช่ไหมแก้มตอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่
ถ้าย้อนกลับไปมันแบบเป็นไงบ้างกว่าจะผ่านช่วงนั้นมาพี่บอยมันทรมานไหมเราอดอะไรบ้าง
สามเดือนใช่ไหม คือความจริงแล้วถ้าถามผมอ่ะมันก็ยากนะแต่ว่าคือจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยาก ขนาดนั้นที่ใครทุกคนทำไม่ได้อะผมเชื่อว่าถ้าผมทำได้ทุกคนทำได้นะเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าใครที่เคยแบบ อยู่แบบเป็นเพื่อนผมเล่นยิมด้วยกันจะรู้ว่าผมเป็นคนค่อนข้างขี้เกียจ
ฮะ
คือเข้ายิมเข้าแหละแบบเข้าไปยกไปนู่นไปนี่แต่ว่าจะแบบ มาสายมายิมสาย <laughs> แบบว่าขี้เกียจ cardio อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นคนไม่ cardio แต่ว่าตอนนี้พอเราอยากจะแบบ
ฮะ
ให้ร่างกายเรา lean เนี่ยเราก็ต้องมาขยัน cardio มากขึ้นอะไรเงี้ยคุมอาหารเนี่ยปกติเป็นคนแบบ
เออ
food lover มากชอบกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องคุมมากขึ้น
เออ เขาบอกพี่บอยตัดแป้งเลยเหรอะค่ะ
ไม่ตัดครับตัดของหวานตัดขนมแต่ว่าคุมแป้งลดลดลดแป้งลงใช่
เออ ทานน้อยลง
มันมันยากแค่ไหนคะกับการเป็น
ครับแล้วก็
food lover แล้วต้องแบบ
ที่ยากมากจริงๆคือยากแบบ หิวขนมตอนกลางคืนอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามื้อกินข้าวอ่ะผมกินไม่ได้ยากมากแล้วก็เน้นกินโปรตีนกินเนื้อย่างกิน
อืม เออ
กะเพราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะแบบว่าไปหาที่แบบเป็นผัดน้ำหมายถึงว่าผัดน้ำไม่ใช่น้ำมัน
อ่า อ่า
แล้วก็ low sodium อย่างเงี้ยใส่เกลือน้อยอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวนี้มันมี พวกอาหารพวกนี้ผมจะบอกเลยว่ามันหาไม่ยากแล้ว search ในในใน
อืม
ไอ จี มีหมดแล้วก็แบบพวกเครื่องปรุงเดี๋ยวนี้มีหมดซอสพริก
อืม
low sodium low sugar อะไรอย่างเงี้ยเราก็กินได้ครับ
อืม อะไรอย่างทุกวันนี้คือยังติดต้องกินแบบนี้อยู่ไหมครับพี่บอยหรือว่ากลับมากินปกติ
กินบ้างครับเอ้ยยังกินอย่างนั้นอยู่ครับแต่ว่าลดความ strict ลงเพราะว่าอย่างนี้คือตอนเนี้ยก่อนนะตอนที่ผมถ่ายรูปแบบผมลงมาสิบเอ็ดโล
อ่า
แต่ตอนนี้จากวันถ่ายรูปผมขึ้นมาแล้วสองโลซึ่งผมมีเป้าว่าจะเอาขึ้นมาอีกประมาณ
สองโลอืม
สามถึงสี่ โล เพราะว่าผมอยากให้หน้าผมฟูมากกว่านี้แล้วก็ให้ตัวมันดู
อ๋อ เต็ม
ใหญ่กว่านี้ใช่เพราะว่าช่วงที่ลดจากตัวมันเล็กลงครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้คือยังยังไม่ใช่หุ่นที่เราแบบพอใจ
ความจริงแล้วอ่ะคือ มันสามารถทำอีกอีกร่างหนึ่งได้ที่มันดูแบบดูสมบูรณ์กว่านี้คือไม่ได้ดูผอมเกินไปอะไรเงี้ยอันนั้นคือโอเคถอดเสื้อออกมาถ่ายรูปคือลีนมีกล้ามแต่ว่าถ้าเกิดพอใส่เสื้อผ้าเนี่ยดูตัวเล็กไปหน่อยครับใช่
เออ อืม อืม อืมแต่ทำมาแล้วไม่ไม่โชว์หน่อยเหรอคะพี่บอยมันจะเสียดายของ
โชว์กลางวงสัมภาษณ์เหรอ
ไม่แบบว่าในในงานถ่ายทำใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ความจริงความจริงแล้วว่าก็เป็นเรื่องบังเอิญ
อืม
ที่ผมถ่าย fitting วันนี้ก็มีมีเขาเขาก็มีบอกให้ถอดเสื้อถ่ายไปแล้วครับผม
เออ มีซีนอยู่ อ๋อ
ใช่แต่แต่ในละคร
ไม่เห็นนะสิเออแค่เนี้ยอ่าลำบากแล้ว
ในละคร
ไม่ได้ภาพเลยอย่างเงี้ย
สำนักข่าวไม่มี insert ไงยังไงอ่ะ
ไม่จะมา ไม่จะ กดดันอะไรแบบนี้ไม่ได้ จะมายกอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไม่ใช่เด่นคุณ
อยู่ไม่ขึ้นอยู่ไม่ขึ้น
ถ้าเป็นเด่นคุณอาจจะแบบอ่า
เออ
ไอ้อันนี้ก็เดี๋ยว
เออ
เออแต่ทุกวันนี้คือมันกรามเกลิมอะไร
แต่แต่ทุกวันนี้มันเออ
ก็ยังมีอยู่เขาว่าเพราะว่ามันเพิ่งเพิ่งขยับขึ้นมาสอง
เออยังคงไว้
สองโลครับความจริงแล้วผมตั้งเป้าจะขึ้นมาอีกสามโลเนี่ยก็คือ
อืม
ยังอยากให้คงความลีนอยู่แต่ว่าแค่เราไปเติมพวกไขมันเอ้ยพวกเติมพวกกล้ามเนื้อ
อ่า
ก็คือแบบพยายามเอาไขมันออกเหมือนเดิมครับ
ให้มันฟูขึ้น
อ่าแต่ทุกวันนี้มันทำให้เรามั่นใจขึ้นไหมเฮียเวลาที่แบบเอ้ยมันจำเป็นต้องถอดพอดีเลยแล้วเราก็พร้อมอยู่แล้วอย่างเงี้ยเออ
อ๋อใช่ถ้าเกิดว่าเออก็มันมันก็ดีขึ้นเวลาอย่างเช่นแบบวันเนี้ยเวลาที่แบบมีช็อตต้องถอดเสื้อถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เออมันก็เหมือนกับเราก็สบายใจมากขึ้นดีกว่า
อืม มันจะ
ในการที่จะแบบถอดอะ
ถอดได้
แบบ อืมแต่เออ
เออ
ไม่อายเท่าแต่ก่อนเอาเงี้ย
เอออะไรอย่างเราไปฟู้ดโรเบอร์เราออกไปทานข้าวไปสังสรรค์ไปอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็ยังกินครับ
กับเพื่อนกับ น้องมันเปลี่ยนไป
ได้
ใช่อย่างเมื่อวานผมก็ยังไปกินกับเพื่อนไปกินเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แค่เราก็กินแหละแต่เราแค่เลือก
ไหมครับ เออ
น้อยลง
กิน เออใช่ครับเลือกกินแค่นั้นเอง
คนรอบข้างเราเก่งไหมพี่บอย
ไม่เก่งไม่เก่ง
เขาก็เต็มที่ของเขาเลย
เขาก็ชวน เขาชวนเก่งเอ้ยเขาชวนกิน
เขาก็
กิน
เหมือนเดิม
เพราะผมก็กินเยอะเหมือนกันใช่
ปกติ อ๋อ
คือผมแค่ตัดส่วนประกอบบางส่วนที่มันอาจจะทำให้เราไม่ลีนแค่นั้นเองแต่ว่าปริมาณผมกินเยอะเหมือนเดิมครับ
อ่า
สุขภาพดีดีมากความจริงก็คือรู้สึกว่าสุขภาพดีดีเลยครับผมแบบว่าเหมือนกับถ้าเกิดว่าง่ายๆก็คือแบบพอเรา cardio อ่ะเราเดินเยอะเราวิ่งเยอะอะครับความฟิตมันเยอะกว่าเดิมอ่ะเราเหนื่อยแบบเหนื่อยเนาะเหนื่อยเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่อย่างไปเตะบอลอย่างเงี้ยแต่ก่อนอาจจะเหนื่อยเร็วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็แบบเออรู้สึกว่าวิ่งได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหนื่อยไม่มากครับ
ก็คือ feedback ดีด้วย
ลงรูป
สุขภาพดี
ไอเจอไอจีเออ
ไอจีแตกเลย
ความจริงก็ไม่ได้
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ถึงกับแตกอะไรแต่ก็ทุกคนอาจจะแบบว่าผมว่าแบ่งแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือ อึ้งว่าแบบไม่น่าเชื่อว่าผมจะทำได้
อ่า
อันนี้คือหนึ่ง สองคือ อาจจะมีความคิดว่า ผมน่าจะต้องใช้ เอ ไอ หรือแต่งรูป
เออเออบางคนบอกเฮ้ย
เออ
มีมีด้วยเหรอคะ
มันมีแบบว่ารูปมันไฮไลท์หรือเปล่า
เพราะหรือเปล่า
เออมันจะต้องมีคนคิดตรงนี้แหละมีบ้างอยู่แล้วแหละเป็นธรรมดาเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ย เออ
ถ้าเกิดเพราะว่า <laughs> คือเพราะว่าผมเป็นแบบสายเฮฮาไงชอบแต่งทำรูปบ้าๆบอๆด้วยคนอาจจะคิดว่าผมอาจจะแกล้งก็ได้ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
แต่ว่าไอไอแพ็คที่เห็นนี่คือของจริง
เฮ้ยของจริงครับ
เออ
ของจริง
ของจริง มันชัดเป็นธรรมชาติ
ไม่เชื่อมาขอดูดิ
เอ๊ะ
เอาเนี่ยนะ
หยอกหยอกหยอก
เฮียต้องตรงนี้เลย
เอาโชว์ไปดิโชว์ไปดิ
หยอกหยอก
โธ
ตรงนี้ตรงนี้
หยอก
่
ไม่ได้หรอก ไม่ใช่เด็ดคุณนะ
<laughs> โอเค
ถ้าเป็นเด็กคุณก็คือได้เลย
ก็คือยืนยันแหละว่าทำจริงออกกำลังกายจริง
ออกกำลังกายจริงครับโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยมาแบบ สามเดือนครับ
อืม
ก็ถามว่ามันที่สิ่งนี้มันเหนื่อยยากสุดก็คือตอน cardio นั่นแหละเพราะว่า
อ่า
cardio เยอะครับวันละชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วทนเหนื่อยทำไมทำไมไม่ไม่นอนให้เขารีดรีดเอาล่ะ
<laughs>
มันไม่เหมือนกัน
อันนี้มันก็แบบได้สุขภาพด้วยครับได้สุขภาพด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่หมายถึงอินเสิร์ตกล้าม
อ่าช็อตนี้ถอดเสื้อได้
อืม
เนี่ยทุกคนอยากให้เฮียโชว์นะเฮียไม่โชว์
อ่ะเร็วอ่ะเฮียมา insert กล้ามเลยเออนั่นน่ะเออแข็งแรงเลยหนึ่งสอง
แข็งแรงหน่อยครับ
พี่บอยขอกล้องนี้หนึ่งสองสาม
กล้องเหนียวมากเลยอ่ะ
เฮียลงไปสิบโล
สิบเอ็ดใช่ไหม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดขึ้นสองสิบเอ็ดขึ้น
สิบเอ็ดโล
สิบเอ็ดโล
สอง
ฮะ
ไอโฟนอ่ะ
ขึ้นมาแล้วสอง
ขึ้นมาสองใช่ครับ
จากจากเท่าไหร่นะ แต่เราก็มีค่ะพี่บอย
จาก
ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ประมาณหกสิบครึ่งเป็นหกสิบสองครึ่งครับตอนนี้
ฮะ หกสิบครึ่งล่าสุดนะสักประมาณปหก แล้วก็ไม่เคยจับอีกเลยเหรอ
ไกลไป
เฮียคะกล้องนี้นะจ๊ะ ลีเลยอ่ะ หนึ่งสองเฮียอีกทีนะคะหนึ่งสองอีกทีนะคะหนึ่งสอง โอเค โอเค
ใช่
เหมือนย้อนกลับไปเฮียตอนเฮียเข้าวงการใหม่